สุขภาพดี
สนับสนุนโดย โรงพยาบาลเบญจรงค์ เปิดให้บริการโฉมใหม่
คลินิกเด็ก 24 ชั่วโมง 036 412 160 หรือ 036 413 933 ให้ครอบครัวหมอ ดูแลครอบครัวคุณ
โรคมือเท้าปาก แม้สถานการณ์การระบาดของโรคมือเท้าปากจะชะลอตัวลงแล้วก็ตาม แต่หลายท่านอาจจะยังไม่ทราบว่าโรคมือเท้าปากเป็นโรคติดต่อที่สามารถเกิดได้ตลอดทั้งปี โรคมือเท้าปากคือโรคที่เกิดจากเชื้อเอนเทอโรไวรัสหลายชนิด พบบ่อยในกลุ่มเด็กทารก และเด็กเล็กอายุต่ำกว่า 5 ปี โดยการติดต่อส่วนใหญ่เกิดจากการสัมผัสและรับเชื้อไวรัสเข้าสู่ปากโดยตรง อาการเริ่มต้นคือจะมีไข้ต่ำ อ่อนเพลียเป็นเวลา 1-2 วัน จากนั้นจะเริ่มมีอาการเจ็บปาก เป็นรอยตุ่มแดงที่ช่องปาก ลิ้น แล้วจึงเกิดที่ฝ่ามือและฝ่าเท้าตามมา บางรายอาจมีอาการแทรกซ้อนที่เกิดขึ้นได้ในหลายระบบ ตั้งแต่ระบบทางเดินอาหาร เช่น ท้องเสีย อาเจียน หรือระบบประสาท เช่น เยื่อหุ้มสมองอักเสบ การรักษา หากไม่มีภาวะแทรกซ้อน โรคมือเท้าปากเป็นโรคที่สามารถรักษาหายได้ในระยะเวลาประมาณ 7-10 วัน โดยเป็นการรักษาตามอาการ ส่วนวิธีการป้องกันโรคมือเท้าปากที่ดีที่สุด คือการหมั่นล้างมือด้วยน้ำและสบู่ให้สะอาดอยู่เสมอ โดยเฉพาะการล้างมือก่อนทานอาหารและหลังเข้าห้องน้ำ รวมถึงการรักษาสุขอนามัยส่วนบุคคล ขณะที่ในเด็กเล็กนั้น ควรหลีกเลี่ยงการพาเด็กไปสถานที่ที่มีผู้คนแออัด ทำความสะอาดสิ่งของเครื่องใช้ โดยผู้ปกครองต้องเฝ้าระวังและสังเกตอาการของลูก หากมีอาการต้องสงสัย ควรรีบพาเด็กไปพบแพทย์โดยเร็วที่สุด
สุขภาพดี
สนับสนุนโดย โรงพยาบาลเบญจรงค์